สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูภาพรวมแบบจัดเต็มค่ะ การงาน การเงิน ความรักและสุขภาพของคุณ ในช่วงเดือนกันยายน 2564 นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ถึง 30 กันยายนค่ะสำหรับไพ่พรหมญาณนะคะ คุณเป็นคนเกิดเดือนไหนเป็นคนราศีนั้นค่ะบุคลิกนิสัยของชาวราศีกันย์นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงค่ะ สุขุมนุ่มลึกค่ะ ตัดสินใจยาก ตัดสินใจช้า แต่ว่าค่อนข้างจะชัวร์ค่ะ เป็นคนที่รักการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาความรู้อยู่เสมอนะคะ ไม่ชอบให้ใครเนี่ยมาเจ้ากี้เจ้าการหรือว่าก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวมากจนเกินไปค่ะ เป็นคนที่รักครอบครัวมากค่ะ ในชุดนี้นะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาตามมาด้วยไพ่ท่านท้าววิรูปักษ์นะคะ แล้วก็ใบสรุปคือไพ่ท่านท้าวทศรถค่ะ บ่งบอกถึง ในเรื่องของอาชีพการงานเนี่ยค่ะ ในช่วงนี้ ถือว่าได้รับการดูแลใส่ใจ เทคแคร์จากเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็ยังมีลูกค้ารักและก็บอกต่อค่ะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยค่ะ จะต้อง หมุนเงินนะคะ หมุนเงินพอสมควร หมุนเงินเพื่อนำเงินมาต่อเงิน หมุนเงินเพื่อบริหารธุรกิจให้การเงินเนี่ยงอกเงยเพิ่มพูนขึ้น หรือว่าหมุนเงินเพื่อให้พอกับค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ค่ะ ไพ่ท่านท้าวทศรถนะคะ บ่งบอกถึงคนที่ มีความชำนาญเฉพาะด้านนะคะ ในเรื่องเนื้อหาของงานเนี่ย เป็นคนเก่งค่ะ เรียนรู้แล้วก็จดจำได้ดีค่ะ สามารถเรียนรู้ได้ไวนะคะ ในชุดนี้ยังรวมถึงแพทย์แผนไทย แพทย์แผนโบราณนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม อาหารเครื่องดื่ม งานบริการการค้าการขายงานออนไลน์ทุกชนิด แล้วก็เกี่ยวกับแพทย์พยาบาลนะคะ หลากหลายอาชีพนะคะ ในชุดนี้ ถ้าใครที่ ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ ในชุดนี้แล้วการเงินค่อนข้างที่จะติดขัดหรือว่าต้องหมุนเงินมากพอสมควรนะคะ ก็จะขอเปิดทางอาชีพเสริมนะคะ อาชีพที่เหมาะสมค่ะ มักจะเกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่มนะคะ งานบริการต่างๆ งานที่คุณรัก งานที่คุณชอบ งานที่คุณทำแล้วมีความสุขหรืองานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขการเงิน การบัญชีอย่างเงี้ยนะคะ แล้วยังรวมถึงงานด้านศาสตร์การพยากรณ์ด้วยค่ะลองดูว่าคุณมีความชำนาญเฉพาะด้านนะคะในด้านไหนชอบอาชีพอะไรสนใจอะไรหรือว่า มีความสุข ที่ได้ทำอะไรมากเป็นพิเศษอะค่ะเพราะว่าชุดนี้ จะต้องมีความรักความชอบเป็นงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยต้องพัฒนาความรู้ในเรื่องของการตลาดออนไลน์ด้วยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คุณเนี่ยมีความชำนาญอยู่แล้วนะคะถึงจะเป็นโอกาสที่จะต่อยอดให้การเงินเนี่ยค่ะดีขึ้นมีโอกาสที่จะมีทิศทางไปในทางที่ดีนะคะสรุปว่าการงานยังมีความมั่นคงอยู่ถ้าใครหมุนเงินหนักหรือติดขัดนะคะบุกเบิกช่องทางใหม่ๆทำงานเสริมควบคู่งานประจำก็มีโอกาสที่การเงินเนี่ยค่ะจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเรียกว่าประสบความสำเร็จแบบคาดไม่ถึงเลยค่ะลองหาพรสวรรค์ของคุณให้เจอนะคะคุณชอบอะไรรักอะไรทำอะไรแล้วมีความสุขนะคะก็ลุยได้เลยค่ะในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสที่จะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนกันไปก่อนค่ะความสนิทสนมความคุ้นเคยการเป็นที่ปรึกษาความสงสารความใส่ใจดูแล take care กันอยู่ตลอดเวลาทำให้มีความผูกพันกันมากขึ้นมีโอกาสที่จะพัฒนาจากเพื่อนไปสู่คู่รักในอนาคตค่ะ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คุณจะได้รับการดูแลเอาใจใส่ take care จากครอบครัวคนที่คุณรักและคนรอบข้างเป็นอย่างดีค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเส้นเอ็นกระดูกข้อต่อค่ะหรือสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันค่ะหากใครที่ทำงานใช้สมองเยอะคิดเยอะนะคะระวังในเรื่องของความเครียดหรือพักผ่อนนอนหลับน้อยทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอดื่มน้ำน้อยอย่างเงี้ยนะคะก็จะส่งผลกับสุขภาพได้เป็นเพียงข้อควรระวังนะคะถ้าจัดสมดุลให้ดีๆทานอาหารที่ดีมีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายบ้างในเรื่องของสุขภาพเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากค่ะก็จะขอสรุปว่าชาวราศีกันนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้ค่ะอาจจะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะเพื่อที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะความสำเร็จเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความอดทนค่ะแล้วความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากเราไม่ลงมือทำค่ะขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันทุกท่านค่ะขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะมีความสุขสมหวังสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะอาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ